<sighs> หลังจากที่เราล่าออก้า แบบยับเยิบแต่ยังไม่ได้สีขาวเลยสักตัวเดียว เฮ้ย อัปเดตอีกแล้วกับวาเลนไทน์ สำหรับคนที่ไม่มีคู่แบบเรานะฮะก็ตกเดี่ยวมาได้ แต่เราต้องหา เอ๊ะ หรือว่าเราสามารถ search หาคู่ได้เลย และนี่ก็คือสมาคมหนุ่มโสดทั้งหลายจัดไปส่งครับทีละคน เฮ้ย ได้คู่แล้วเฮ้ยแล้วแต้มตกเราหายไปไหนหมดวะ เจี๊ยเมื่อคุณได้คู่แต้มตกเราจะถูก reset ทั้งหมดเลย นะครับผมและนายเป็นอ่ะ กำลังจะถามว่าคุณเป็นใครครับ ตอนนี้เขาก็ <laughs> ยกเลิกคู่ไปแล้ว <laughs> และแต้มที่ตกมา800ตูล่ะ จะทำยังไง โอ้โห งานเขาอะไรวะกำลังหาปัวนะโดนติปแต้มแบบฟรีๆเลย ให้ตายเถอะ นี่มันเป็นแผนของ GM แน่ๆ และในที่สุดสิ่งที่เราตามหาก็ได้เกิดขึ้นกับ Love Star สตองเกตทุยไปละ ลุยโอ้ย ให้ตายเถอะ เขามีเรือลำใหม่ด้วยกับคนที่พายเรือให้กับเรา หน้าตาเขาจะอมยิ้มหน่อยๆ โอ้ย ดูมีความหวานในตัว <laughs> ปาไปเลยลูกพี่ และนี่ก็คือมังกรร้ายที่เราจะมาตก เราไม่รู้ว่ามันจะโหดแค่ไหน กับมังกรแห่งความรัก เราจะลงทันแกเอง ญาติไป เราจะมาดูกันว่า ตัวนี้มันจะตกยากกว่าออก้าไหม เพราะว่ามันมี2เวอร์ชันเนี่ยนะ มันมีเวอร์ชัน เรียกว่าเวอร์ชันที่ เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้เยอะปลาในน้ำได้ด้วย เฮ้ยออกแล้วเหรอ ออกแล้วเหรอ อ้าวหลุด <laughs> ถึงว่าเขาจะตกหลุดนะครับนั่นมันหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มันจะโหดขนาดนั้นเหรอตัวแค่นี้ไอ้ตายเนี่ย เรามาดูว่ามันจะยากพอๆกับนางูดาวหางหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เรายังตกไม่ออกเลย โอ้โอ้เยอะเยอะในน้ำเหมือนเดิมครับคงสวิงชัวฟับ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 นี่ปลามันคงงงอ่ะมันทำอะไรของมันวะ <laughs> แบบนี้มันโดดลงไปจับเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ เฮ้ยไม่ต้องตรงต้องตกแล้วเบ็ดอ่ะนี่มารัวๆครับยังไม่ออกเลยครับ ตอนนี้ฮะ แต่ฝั่งเขาน่าจะออกประมาณ4ตัวแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรา1ตัวยังไม่ออกเลยนะฮะ ยังไม่มาครับยังไม่มาฮะ โอ้โห ถึงว่าเราจะลื่นลงน้ำแล้วก็ เยื่อปลาในน้ำก็ตามนะครับงูก็ยังไม่ออกนะฮะงูแห่งความรักของเรา เฮ้ย เฮ้ยมาที่เหอะ ยังไม่มาเลย เราจะเห็นว่ามันยากแค่ไหนเชียวเขาบอกว่าดิ้นจัดเอาโอ้ยฝั่งนู้นมาอีกแล้ว ฝั่งนู้นมาอีกแล้ว ได้หรือเปล่า เฮ้ยลงไปดูโอ้โหช่วยเจือนในน้ำ เฮ้ย จิ๊บ มันเริ่มอ่อนแรงแล้วเชื่อพี่ มันอ่อนแรงแน่ๆโอ้ส่วนเราได้ปลาหมึกยักษ์ <laughs> เฮ้ยปลาหมึกลำแสงออร่าเปล่งปลั่งซะด้วยนะฮะแค่ปลาหมึกก็ดิ้นจัดแล้วนะครับแต่ตัวนั้นจะขนาดไหนวะเขาบอกว่าเป็นตัวที่แบบดื้อมากและดิ้นสุดๆดิ้นจนแบบคุณต้องกรี๊ดอะจริงหรือเปล่ามาดู เฮ้ยเขายังไม่ได้ครับตอนนี้ ปลาหมึกเราจะขึ้นแล้วนะจริง เฮ้ย เอา ขาดครับทุกคน มันยากอะเด้มันยากใช่ไหมเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ติดเลย นะครับผม ติดผมสักทีเถอะผมอยากลองของแล้วว่ามันยากแค่ไหนสำหรับคุณตัวนี้ ผมอยากซีดเอาจริง สักทีเถอะโอ้ ยังไม่ติดเลย ทำไมดวงผมมันเกลือตั้งแต่ออก้าแล้ว มันเกลืองูแบบนี้ก็ติดกัน 5-6 รอบรอบเดียวยังไม่ติดเลย เฮ้ย มาบ้างไหมยังไม่มาเลย โอ้โห เฮ้ยลบ 90% โอ้พระเจ้าโอ้โหดูมันดิ้นโอ้โหดูมันดิ้น ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ดิ้นขนาดนี้ ดิ้นขนาดนี้ทำยังไงโอ้โห จะให้ทำยังไงใจเย็นใจเย็น น้องนิ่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 งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้โอ้ดูมันไหลโอ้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 โหเรียบร้อย ผมเข้าใจแล้วครับลูกพี่ <laughs> รอบนี้แหละเจอแน่ผมก็เลยทำการงัดเบ็ดลูกล่างของผมออกมานั่นคือเบ็ด เมกาโลดอนอยู่ตรงไหนวะจะเลื่อนหาไม่เจอนี่ไงเจอแล้วนี่บอกเขาเดี๋ยวว่าความยืดหยุ่นของเขานั้นน่ะไม่ธรรมดาเพราะเรา enchant แบบสุดติ่งกระดิ่งเป็ดสุดๆจัดไปเลยไอ้งูร้าย บอกคำเดียวว่าเยอะได้ทั้งวันนะครับน้องๆดูซิว่ามันจะดื้อขนาดไหนเย้ เราบอกว่าดึงไหมครับโอ้ยโอ้เอ้ย นิดหน่อยนิดหน่อยนะโอ้ย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องโอ้ ใจเย็นอย่าดื้อกับพี่สิจ้าน้องเช้าโอ้โหตัวสีชมพูอย่างนี้น้องเช้าแน่นอนนะฮะและตอนนี้ครับผมก็พยายามที่จะเยอะปลาตัวนี้สุดชีวิตของผม <laughs> อะไรมันจะดิ้นขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยนี่ความยืดหยุ่นอภิมหาโคตรยืดหยุ่นเลยนะเว้ย หรือว่าผมต้องไป enchant ให้มันยืดหยุ่นกว่านี้วะถ้าผมไม่ได้เนี่ยเอาจริงเอ้ยโอ๊ยอัพได้ไอ้ นี่ขนาดเหยื่อนี่บวกยืดหยุ่นไปด้วย20นะให้ตายมันไม่ใช่ธรรมดานะเฮ้ยก็ enchant มียืดหยุ่นอีก15และในเบ็ดอีกโอ้โหยืดหยุ่นนี่เกินครึ่งกว่า50ไปแล้วนะเว้ย ยังจะดิ้นขนาดนี้ถ้าคนที่มีเบ็ดที่ไม่มียืดหยุ่นเลย จากขนาดไหน <laughs> ไม่อยากจะคิด โอ้โห จ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดึงยากขนาดไหนก็คอมเมนต์ความรู้สึกกันออกมาได้เลยครับ คอมเมนต์มันออกมาจากจิตใจ ที่อัดอั้นพิมพ์มาได้เลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวโอ้โหโอ้โห นิดเดียวก็อาจจะเดทแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไม่ไหวเฮ้ยอย่าทำกับพี่แบบนี้ อย่าทำกับพี่แบบนี้ขอร้องโอ้โห อดแดกสนับสนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ แมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ รู้สึกว่าเกาะลอตลิสจะมีลาวาไหลออกมานะฮะเฮ้ยเราสามารถตกปลาที่มันอยู่ในลาวาได้ทุกคน แจ่มไปเลยดูดิเฮ้ยไม่อยากจะใช้แย่นะครับตอนนี้ภัยพิบัตินะฮะ ภูเขาไฟระเบิดใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว ได้ปลาธรรมดาซะด้วย <laughs> อะไรวะตกในลาวาได้ปลาธรรมดาจริงปะเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวนะ GM อย่าต้มกับพี่อย่างนี้ โอ้โหไม่ได้เลยสรุปแล้วน้ำลาวานี่ของจริงของปลอมมาเฮ้ย ไอ้เหี้ยน้ำลาวาของจริงไอ้เซ่ เจ็บจี๊ดหวานเจี๊ยบ และตอนนี้ผมก็หันมา enchant เบ็ดที่มันยืดหยุ่นกว่าเดิมกับ enchant ใหม่ เฮ้ยเมื่อกี้ไปตกลาวา แต่ดันได้ orb ที่มันตกลาวาได้นะครับไม่เอาอันนี้เราจะเอายืดหยุ่นแบบโคตรพ่อโคตรพ่อแบบยืดหยุ่นเป็น 100% นะครับน้องชายเฮ้ยมันต้องแบบนี้ อันนี้แหละครับผมยืดหยุ่น 100% ของแท้ <laughs> เฮ้ยถ้าแบบไม่ได้ในรอบนี้นะบอกเขาเดียวว่า ไม่ไหวจะเคลียร์นะเว้ยเกมมันจะดิ้นเกินไปหรือเปล่าจัดไปเลยครับในรอบนี้แกไม่รอดแน่ แน่นอน <laughs> เฮ้ยจะโดนลิขสิทธิ์ไหมผมก็ได้ทำการรีวันไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆและ เรื่อยๆจนกว่างูนั้นมันจะออกมาแต่มันจะออกมาตอนไหนนั้น ไม่รู้รู้สึกว่ารีมันจะไม่ออกแล้วนะครับทุกคน <laughs> แต่เราก็จะไม่ย่อท้อ ที่เราจะรีไปเรื่อยๆจริงๆ Very good Very good จากความรู้สึกของผมนะครับรู้สึกว่ามันจะรีไม่ออกแล้วหรือว่ามันแก้แล้ววะทุกคนหรือว่ามันออกเป็นชั่วโมงวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ออก้ามันออกมาแล้วนะครับ ออก้าก็จะมีเวลาการออกหลักชั่วโมงเหมือนกันนะครับผม และแล้วเราก็ตกออก้ารอกันไปก่อนแล้วกันนะครับในตอนนี้ <laughs> หลังจากที่เรางัดออก้าอย่างดูดืบและเผ็ดมันนะครับ ตอนนี้ออก้าเราก็ยังตกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> และไอ้งูจิ้งเหลนนั่น เราก็ตกไม่ออกเหมือนกันในตอนนี้ <sighs> แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ทำการสู้ชีวิตไปเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วผมว่า มันน่าจะเกี่ยวกับเวลาในเซิร์ฟมากกว่ามันน่าจะเหลื่อมกับออก้านิดนึงหรือเปล่าวะ ผมพยายามที่จะรีนะแต่ว่ามันไม่ออกนะครับผมหรือว่าผมรีน้อยเกินไปเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบรีแบบยับๆว่ามันจะออกหรือไม่ นั่นน่ะสิครับหรือว่ามันรีไม่ออกแล้วและ GM ช่วงนี้ก็ขยันซะด้วย ไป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 ลุยลุยลุยและจังหวะนี้แล้วก็มุ่งหน้าไปหามังกรร้ายรับรองว่า เราได้แน่ๆ ได้หรือเปล่านั้นไปดู โอ้โห มาแล้วเฮ้ยหน้าตามันแปลกๆนะ หรือว่า มันเป็นมังกรร้ายระดับรับอย่างนั้นเหรอแล้วกูจะรวนลิ้นทำไมเนี่ย แต่ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่ามังกรร้ายระดับลับแน่ๆถ้าระดับลับมันจะติดลบถึง 95% ทำให้คุณนั้นกรี๊ดจนเยี่ยวแตกได้นะครับเฮ้ยผมว่าใช่ นี่แหละ ระดับลับใช่ไหม ว้าวตกไปเลยตกเลยด่วนๆนี่แหละครับเราจะได้เห็นหน้าตามังกรร้ายระดับลับแล้วเว้ยโอ้โหดวงมันดีขนาดนี้ <laughs> นานๆทีจะเกิดนะครับจริงๆแล้ว เราสามารถสุ่มตกเกิดได้ปะไม่ใช่ดิเราต้องรอมันเกิดเป็นตัวลับอย่างนี้เลยนะครับเราถึงจะตกมันได้ใช่ไหม เอาเรื่องเจิดเอาเรื่องเจิดและจังหวะนี้ใครจะตกได้นั้นมาดูโอ้โห ไปออกนะฮะแต่ว่าเรา enchant มาอย่างดีแล้วจัดไป เก็บ3แตกก่อนเก็บ3ปุ๊บแล้วก็ ล่องูยาวๆเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รอบนี้เราจะขึ้นไหมไปดู ถ้าเราขึ้นเราได้เบิ้ล2นะเฮ้ย เบิ้ล2นี้เลยเราก็แล่มไปเลยนะครับบอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบ ตกไปก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดนะน้อง อย่าเพิ่งหลุดนะน้องใช่มันเป็นตัวรับ สุดตริงมากๆเยี่ยมไปเลย นะฮะดูหน้าตามันด้วย แหลมๆนะฮะน้องเอ้า เฮ้ยหลุดเฮ้ย โอ้โห ว่าจะตก perfect อีกรอบนะฮะมัวอ่านข้อความมาเรียบร้อยเขาบอกว่ามันเป็นตัวลับว่ะ ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนนะฮะ รับก็หวานเฮ้ย เฮ้ยตกได้แล้ว โอ้จริงด้วยมันเป็นตัวลับนะครับผม เขาจะเอาไหมหรือว่าเขาจะเลิกเยอะไหวหรือเปล่า เยอะไหวหรือเปล่ามาดู 95 รับรองกรี๊ดแตก กรี๊ดแตกแน่ๆยืดหยุ่นน้องจะไหวหรือไม่ดูครับเขาก็ยังเยอะด้วยความพยายามนะฮะ อ้าว จะเอา2ตัวเหรอ <laughs> เอามาตีอีกแล้ว <laughs> เขาไม่อยากจะปล่อย2ตัวว่ะน้องเอ้ยตีดีเลย ก็คือ โอ้โหน้องบอกความจริงมาเถอะว่ามันเขาเรียกว่ามันดิ้นเกินมันดิ้นแบบ แบบไม่ไหวอะไรเงี้ย หรือเปล่าหรือขั้นเทพนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการดิ้นนะครับดูจาก enchant ของเขาแล้วเนี่ย เขาน่าจะตริงอ่ะเขาน่าตริงเปี๊ยะ เราตกไปก่อนนะครับเก็บตามไปแตกใหม่ เรามาดูกันว่า เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วแม่ง ตกปลาจะป่วยเยอะแล้วเอาละครับต่อครับ ยังไม่ออกเลยนะฮะเขาเบิ้ล 2-3 ตัวแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ตัวยังไม่ออกสักตัวเลยครับตอนนี้และเขาก็งัดเบ็ดเมกาลาดอนออกมาแล้วนะฮะแล้วเขาจะควบ2นั่นเองนะครับผม หวานเจี๊ยบ เรามาดูว่า ใครจะเป็นคนที่ตกได้ตัวนี้ เอ้ย ปล่อยไปเลยแล้วกัน เฮ้ยปีข้างแล้วก็ตกใต้น้ำ ตกใต้น้ำแบบใกล้ชิดโอ้ยเรือมันก็ลื่นเหลือเกิน ใต้น้ำแบบใกล้ชิดใกล้ชิด ใกล้ชิดครับ มาไหมไม่มาเลย แบบนี้ล่วงรัวๆ <laughs> เฮ้ยได้งมตกปลาอย่างนี้แล้วมันเยอะโคตรนานแล้วไม่ตายก่อนแล้ววะเนี่ยหรือไม่น่ารอดแน่ๆปล่อยไปก่อนครับ ผมว่า <laughs> อยู่บนเรือก็น่าจะดีแล้วนะฮะอันนี้ดูก่อนว่าจะออกไหม อย่าลื่นนะเฮ้ย แม่งลื่นนะโอ้โห ไม่ไหวไม่ได้นะครับ เริ่มตกบนเรือ มา ขอสักทีเถอะ จงมา มังกรร้ายเอ้ยมาแล้วมาแล้วเราดูครับยืดหยุ่นเกือบ 100% นะครับท่านผู้ชม เห็นชาร์จมัน45เบ็ดมัน25และสลาย20โอ้โห นี่มัน 90% แล้วนะเฮ้ยเอาให้โลกมันรู้ไปเลยนะครับผมว่า 90% นั้นน่ะ จะดึงปลาไม่ออกอย่างนั้นเหรอเกือบ 100% นะเกือบจะนิ่งกิบเฮ้ย นิ่งอยู่และนี่คือมังกรร้าย 95% ที่โคตรจะดิ้น แบบ ดิ้นจะจัดแต่มาแพ้กับเบ็ดเมกาลาดอนเพ่กันล่ะ ไอ้นิ่มอยู่นิ่มอยู่ได้อยู่ ยืดหยุ่นมันโอ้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 ใจเย็นไอ้ใจเย็น คือหลุดไปติดหนึ่งนี่มันลดเป็นน้ำเลยเจ๊มันก็ลดเยอะเกินบางทีเอาเลยครับตอนนี้ก็ตกไปก่อนครับ รัวๆนิ่มๆแบบนุ่มๆนะฮะเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะเนี่ย เอามาไหลมาไหล ใจเย็นใจเย็น เราก็ไหลตามครับแบบนิ่มๆนิ่มๆไหลตามไป จะไปทางขวาไปทางขวาก็ไหลต้อนตามไป <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ทางซ้ายก็ไหลตามตึ๊ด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 ไหลตามแบบนุ่มนวลนะครับ นี่มันไม่อยู่ริมแล้วก็อยู่ตรงกลางไว้ แล้วก็ตามครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นท่านใจเย็น นิ่งไว้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงความฝันแล้ว ใกล้แล้วอย่าลนนะช่วงท้ายอย่าลน เราจะดีใจก่อนดีไหมเนี่ยใกล้ละอีกนิดเดียว เฮ้ยกินนิ่มกินนิ่มได้อยู่แต่เยอะทีแม่ง5 นาที <laughs> ฮิตแมม โอ้ ตก1 นาทีนะฮะ เยอะครึ่งชั่วโมงจัดไปเลยเฮ้ยนี่ก็สักแรกเลยนะครับโอ้โหดูไวเนาะ ผมว่าพี่ได้แล้วว่ะ พี่ได้แล้ว ดูความพริ้ว ดูความพริ้วพี่น่าจะได้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหหลอดมันขึ้นช้าเกินบางที อุ้ย ไม่ทันใจเลยไม่ทันใจวัยรุ่นเลย <laughs> ดูไว้น้องดูไว้ ดูไว้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดโอ้โห หายไปเป็นข้อ โอ้เมื่อกี้แบบดีใจไปก่อนไงดีใจที่หายเป็นข้อเลย <laughs> เฮ้ยมันจะได้นะนั่นน่ะ โอ้มันหลุดไป ติดเดียวอ่ะติดเดียวคือเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ตกปลารอเลย <laughs> โอ้ โหจะวายเลยครับมันลดไวมาก คือแบบ จะได้แล้วอ่ะอะไรเยอะ จะไปทำอย่างนี้เกม ตอนนี้แบบยังไม่ได้ครับ ไม่ไหวครับ ไหวจริงหรือเปล่าครับ เฮ้ย ขอเถอะ ขอเถอะ รับซะด้วยรับซะด้วยไม่ใช่ท้องฟ้ามันหายไปนี่เรียบร้อยกรีดร้องไอ้เหี้ย กรีดร้องแน่ๆ เอ้ยเอ้ยยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่ เหนียวเยอะครึ่งชั่วโมงได้ไหมเหนื่อย ได้ยังใกล้ละใกล้ละ ใกล้แล้ว โอ้โหลอยไปนู่นเลยเฮ้ยเมกาโลดอนก็งาบมาครับโอ้ งาบห่างงี้เลยวะถามจริง <laughs> ได้ไปแล้วครับผมกับ งูร้ายตัวลับ เสียงแม่งลงเลย มาครับงูร้ายตัวลับโอ้โหดูหน้าตาเขาฮะ นี่คืองูร้ายธรรมดาใช่ไหมมันจะไม่เรืองแสงออร่าเว้ย แต่นี่คืองูร้ายตัวลับครับได้มาถึง2ตัวเลยทีเดียวแต่ที่สำคัญเลยครับเราจะแบ่งให้เขา1ตัวนะเพราะว่า เขาปล่อยให้เราตกนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่งั้นเขาจะได้ไปตัวเดียวนะครับโอเคจัดไป เอาไปเลยครับแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ เบลลี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ลีจะออกไหมไปดู งานแล้วไงครับที่รีเวลาหมดครับผมอันสุดท้าย <laughs> อ้าวหมดครับผมแล้วอย่างนี้ก็ต้อง ไปซื้อครับผมแต่เงินมี200,000นะ จะไปซื้อจะหมดตื่นเลยมารีใหม่ครับ ลงทุนขนาดไหนไปดูผมก็เลยทำการมุ่งหน้ามาเกาะซันสโตนเพื่อทำการซื้อรีเวลาอันใหม่ แล้วก็ฝากเขารีไปก่อนนะตอนนี้ นี่เลยนะครับโอ้โห โอ้โหเราจะมาลงทุนกันครับผม300,000ของผมจะเหลือ2บาทนั้น เราจะคุ้มค่าหรือไม่ ไปดูกัน <laughs> ก็เดี๋ยวก็มาซื้อโทเทมก่อนถ้าโทเทมมันขายแพงกว่านี้พี่น่าจะแห้งอะครับทุกคนเพราะว่าใช้แบบ ยับมากเฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ทางนู้นมาโถตกใจหมด แล้วก็จะมีถ้ำลับอยู่ใต้นี้นะครับเพื่อทำการซื้อโทเทมรีเวลาแบบยับยับ นั่นเองนะครับนั่น หรือว่ามันเปลี่ยนรูถ้ำนะไม่น่าเปลี่ยนนะไม่น่าจะอยู่เหมือนเดิม ปึ๊ดนี่ทางนี้นี่เจอแล้วเจอรูแล้วเข้าไปเลยปั๊บ หรือว่าบรีไม่ออกจริงวะ หมูยังงงๆตอนเนี้ย <laughs> จัดไปเลยนะครับแล้วก็ซื้อไปเลยจนหมดตูดนะฮะและเหี่ยวแห้ง จัดเอ้ย จัดไปอีก จัดไปอีก เละจัด หมดตูดเหลือ700 <laughs> ตังหมด <laughs> เคจัดไปรีเวลากันต่อครับทุกคน
2,000 years.
จากการที่เราลองรีแบบเบิ้ลๆอย่างนี้ก็ยังไม่ออกนะครับทุกคนครับยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่า มันออกทุกกี่นาทีกี่โมงกี่ยามกันแล้วครับเนี่ยนานเหลือเกิน ไม่ไหวจะเคลียร์นะ เฮ้ยเอาจริง จินเกชอบและหลังจากนั้นเราก็มาลองสุ่มกันก่อนนะครับ ในตอนนี้มีแค่2เกมเท่านั้น เกม Fisch สุดแลแอคสาวนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วผมจะแถมให้แบบจุใจเลยก็ว่าได้เพราะปลาผมแม่งเยอะมากโอ้โห เฮ้ยในบอกเยอะมากปะปลาหมดเนี่ย <laughs> โอ้ยังไม่ทันขายเลยปลาหมดแล้วนะครับนี้ Anime Adventure ถ้าสุ่ม2ครั้งก็จะฟรีอีก1ครั้งใช่ไหมมันรี2รอบนะครับ ก็ประมาณนั้นนะไม่ฟรีสิก็มันคืน point เมื่อคุณได้ของแบบนี้แล้วนี่ครับ คุณก็กลับไปที่เดิมนะฮะ และกดรับรางวัล แล้วก็เอาเขาเรียกว่า เนี่ยเอาชื่อผู้ใช้นะครับ เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะเว้ยชื่อผู้ใช้อ่ะ เดี๋ยวเขาก็มารับรางวัลแทนกันหมด